ตกลงนี่ท่านทักษิณกับพรรคเพื่อไทยนี่เขาเจ้าเก่งเศรษฐกิจอีหลีบ่ ส่วนข้อสองนี่เกี่ยวกับบริบทของสังคมไทย ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นว่าไว้ว่าตอนปีสี่สี่เนี่ยหลังจากเข้าผ่านวิกฤตมาเนี่ยคนไทยต่างๆนานาเนี่ยต่างโหยหา เฮาอยากได้ผู้นำที่มีลักษณะเป็น ซี อี โอ คิดใหม่ทำใหม่สร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมา สังคมเลยฮ้องหาคนแบบท่านทักษิณนี่แหละเราก็มาถืกที่ถืกเวลาพอดีมันตรงใจคนไทยทุกคนก็เทคะแนนให้ให้การสนับสนุน ในขณะที่ยุคหกแปดสมัยปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในยุคของข้าวยากหมากแพงยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองต่างๆนานาทุกคนปรารถนาคนที่แข็งแกร่งคนที่ซื่อสัตย์สุจริตคนไม่ต้องพลิ้วไม่ต้องเหลี่ยมไม่ต้องคล่องกระล่อนอะไรมากมายแต่เราต้องการผู้นำที่ตรงไปตรงมาแล้วก็รักษาประเทศไทยให้ผ่านวิกฤตให้ได้ ไม่ใช่พาเราไปหวือหวา เพราะฉะนั้น การที่ได้ท่านอุ๊งอิ๊งมาหรือว่าจะได้ผู้ใดในบรรดาเครือข่ายแซ่จึงแซ่ชินของเจ้าเนี่ย เขาก็จะมาขายความหวือหวาซึ่งมันไม่น่าจะสอดคล้องกับสถานการณ์อารมณ์ของสังคมไทยในตอนนี้ นี่แหละมันเฮ็ดให้เขาเฮ็ดอีหยังก็บ่ค่อยสำเร็จเท่าใดเพราะว่าบริบทสังคมไทยมันเปลี่ยนไปแล้ว